เออเออต้องดึงชายกระโปรงหลวงตา
เขาจะกินเขาจะกินเขาจะกิน
จะขอ
เขาขอกิน
เออ
มาอีกแล้ว
เออ นอกกินดอกบัว กินดอกบัว
ใช่ดอกบัวแล้ว
เอายั่วกินกล้วย <laughs> ไม่ใช่อย่าเอากล้วย
ไม่เอาไม่เอารู้ว่ากินด้วย
จะเอาหมดนะหลวงตา
เออ
จะเอาหมดเลยนะ
โอ้กิน
มันจะเอาหมดแล้วนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้ดึงชายกระโปรงไว้อีกดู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 
โอ้
อ่ะ
กล้วย
แน่
จะเอาดอกบัวไม่เอากล้วยด้วยโอ
แย่งหมดเลยทีนี้
้
โอ้โหตะกะเหลือเกินนะมึงนะ
ชอบกินคนน่ารักเลย
อยากเป็นนะเรา
ขอดูหน่อย
เออ
ก็ยืนดูตรงนี้เนี่ย
โอ้โห
โคตรใหญ่นะ
ใหญ่ หางใหญ่ใหญ่เลยอ่ะ
ตัวโคตร
อืม
แบบ
ใหญ่กับตัวเลย
มันกินอะไรเยอะไปอ่ะ
อ่ะกล้วยก็
เอาให้มันมันมันไม่กิน
กล้วยนะ
กล้วยนะ
นั่นแหละกองกินอยู่
เออ
กินแต่นมกองเดียว
เองงั้น
มันชอบกินดอกบัว
นี่กล้วย
เดี๋ยว
ดอกบัว
อะไร
เอากรรไกรมาตัดผมเนี่ย
อันนี้แหละ
ผมยาวแล้ว
อร่อยเฉย อร่อยเฉย
จะมอง
มันจะคว้าโทรศัพท์แม่
เออกลัวอยู่
นาโนหนีเดี๋ยวจะแยกเขี้ยวใส่นาโนนะ
ใครวะที่ไปแกล้งมันตอนนั้นน่ะ แล้วมันกัดเอาอะตะลุงปะวะ
จับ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 
ตะเลิงเหรอใครนะ
จับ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 
เอาหลอดใหญ่เอาเออโอเค
ไอ้เราแย่หัว
มันเยอะ
งับ
อืม
แม่
ก็กินแล้วใส่ข้างใน
กินแต่แกนกลางนะ ของอร่อย
อ้วน
แม่ลองมันจุกโทรศัพท์แม่เลย
เอาวีผมวีผมหน่อยเอาวีผมรำคาญรำคาญ
เออเดี๋ยวจะแยกเขี้ยวใส่นะระวังนะ
เออ
อยากจะเอาใจไม่ไม่ครับ
เออ
แล้วคือ
เอามือหนูไปข้างหลัง
มันยังอารมณ์ดีอยู่
อืม
แล้วเขายังอารมณ์ดีอยู่เดี๋ยวเขาอิ่มแล้วตอนเนี้ยแหละ
อายมดี
อย่าอยู่เฉยๆอย่าไปล้อเขา
นาโน อยู่เฉย
แล้วมันไม่ไล่ไก่แถวนี้เหรอ
ๆครับ
ไม่ได้
เมื่อวานเมื่อวานนี้ก็หาไม่เจอนู่นไปแอบห้องหลวงตาหนุ่ม
ไป
มันนอนอยู่นู่นนะ
เล่นซะเละเทะหมดเลย
เอา
เหรอ
แอบไปกิน
ป้า
ดมเขามาถวายก็จะ
ไอ้เจอ
ถวายอาหารเพลนะ
เออ FC เขาอะ FC
ตีเข้ามานะ
ไอ้
อืม
กินลูกกิน เอาวีผมเอาวีผมหลวงตาวีผมวีผมให้จ๋อหน่อย
จำได้
เอ๊ะไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ อันนี้ก็มือไม่ต้องให้เอากินข้างล่างหมดก่อนได้เห็นเยอะจะกินเยอะจะเอาอย่างเดียวเลยว่าเขาจะหามาได้ดอกบัว